นะฮะขึ้นมาจับรางวัลหน่อยครับผมขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
เชิญด้วยนะคะ
เสียงปรบมือกับท่านสุทธิสินนะครับผม
มาเลย พี่สินของเรา ให้เกียรติขึ้นมาจับรางวัล โอ้
ให้จับหม้อหุงข้าวก่อนนะ
ครับผม
หม้อหุงข้าวก่อน
รางวัลแรกนะฮะเป็นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม
เลขที่ออก
ได้ครับผม เลขที่ออก รอบนี้นะฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้หญิงครับผม
จริงอ่ะ
ครับ เขียนมือตวัดมาแต่ผมก็พยายามจะอ่านนะฮะ
ลองอ่านดู
นัทฤดี เกต อะไรสักอย่างนี่แหละฮะเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าครับผม
คุณนฤดี
พูดก่อนฮะเบอร์โทรศัพท์ 0623099282 ฮะมีไหมครับผมเบอร์โทร
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
อยู่ไหมครับผม
เช็คดูซิ
อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ใช่ไหมฮะอยู่ไหมครับผม โอ้โหดูชมหน้าคนเขียนลายมือนี้หน่อยครับผม ขอบัตรประชาชนยืนยันด้วยนะครับ
อ๋อคนสวยด้วย ผมสีชมพูอีกต่างหาก
มาบนเวทีเลยครับผม
สาวสวย
ขึ้นด้านไหนก็ได้โอ้โห จะ นางสาวไทยประจำปีนี้ได้แก่ ณฤดี
ขอดูบัตรประชาชนเพื่อยืนยันนะฮะ
ยืนยันหน่อยยืนยัน
ชื่อคุณอะไรครับผม
ณัฐวดีค่ะ
โอ้โหลายมือยิ่งกว่าตำรวจไทยครับผมแหมหวัดยิ่งกว่า
ณัฐวดีนามสกุล อะไรครับ
นามสกุลฮะ
เวสยพิรุณ
โอ้
แพทยพิรุณ
ครับผม
เวสยพิรุณ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรฮะ
เบอร์
ครับ ครับผมโอ้ถ้าบอกถ้าไม่ใช่เบอร์นี่จำไม่ได้ใช่ไหมฮะครับผม
แล้วเบอร์รองเท้าเบอร์อะไรฮะ
ครับผมร้านหม้อหุงข้าวคิตตี้ครับผม
เชิญเลยครับ
เป็นหม้อหุงข้าวลิขสิทธิ์ด้วยครับผม
ถ่ายรูปเป็นพยานเลยครับ โอเคขอบพระคุณมากครับมันเป็นผู้โชคดี
และโอกาสต่อจากนี้ไปนะครับผมทุกท่านรอคอยและรอคอยนะฮะ
ครับ รอคอยและลอยคอ
ลอยคอฮะ ฮะ
เราจับทองใช่ไหม
ครับ
เอาอย่างนี้ผมอยากให้ทุกคนนะฮะที่เอาบัตรเอาชื่อบัตรแล้วหย่อนอยู่ในกล่องเนี้ยให้มานั่งหน้าเวทีให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ใครก็แล้วแต่ให้มานั่งตรงนี้เลย
ฮะ ครับผมเรียนเชิญหน้าเวทีครับผมทุกท่านเลยนะฮะ
นะ เอาเลยหน้าเวทีเลยเราจะจับแป๊บเดียวมาเลยครับถ้าใครเอาชื่อตัวเองหยอดในกล่องนะให้มานั่งหน้าเลยถ้าไม่มานั่งหน้า
ครับผม
เราไม่ให้ โอเคป่ะ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
มีครั้งเดียวด้วย
ครับผมเป็นโอกาสลุ้นโชคอันยิ่งใหญ่
ยิ่ งกว่าทุก
ของงาน SME ของเรานะครับผม
ครับโอ้โห
มาลุ้นช่วยกันนะคะช่วยกันเลือกนะคะ
มีคาราบาวด้วย
นั่งแล้วเตรียมเอาบัตรออกมาไว้เลย
สำหรับคนที่อยู่ภายในงานนี้นะคะ
เตรียมบัตรด้วยทุกคนครับ
เรียนเชิญนะฮะใครที่เขียนชื่อตัวเองลงในบัตรลงในกล่องนะครับผมเรียนเชิญนะฮะมานั่งข้างหน้านะฮะมาลุ้นด้วยกันครับผม
โอ้โห ลุ้ นระทึกยิ่งกว่าคุกกี้เสี่ยงทาย
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะเฮ้ยผู้โชคดีครับผม
ทุกนี้
ในค่ำคืนนี้นะฮะ
ใครไม่มานั่งนะไม่ได้ต้องอยู่ใน
ต้องอยู่ในแอเรียนี้ถึงจะได้พี่สิงห์บอกครับ
ครับผม
จะเป็นลูกค้าหรือผู้ประกอบการก็ได้ให้มานั่งข้างหน้าให้เต็มเลย
ครับ บริเวณแค่หน้าเวทีนี้ใช่ไหมครับพี่สิงห์นะ
ใช่
เก้าอี้เลยเก้าอี้เลย
ครับผม
ก็คือ
ห้าม
ถ้า
เก้าอี้นะคะ
ยืนด้วย
ใครอยู่นอกบริเวณนี้ถือว่าสละสิทธิ์ครับผม
หมดสิทธิ์ครับ นั่นยังมีเก้าอี้เขียวลูกค้าด้วยพ่อค้าแม่ขายด้วย
ลูกค้าด้วยนะฮะพ่อค้าแม่ขายด้วยนะครับผมเรียนเชิญนะเรียนเชิญนะครับผม
โอ้โห
นะฮะ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับผมผู้โชคดี ในรางวัลใหญ่ของเราในค่ำคืนนี้และเป็นคืนสุดท้ายจะเป็นของใครนะครับผม
เดี๋ยวนั่งให้เรียบร้อยก่อนพี่สิงห์
ทองนะคะทองนะคะ
ถ้าเราจับเสร็จปุ๊บนะฮะประกาศชื่อนะครับประกาศชื่อนะครับถ้าไม่อยู่นะฮะ
ครับ
เราจะไม่โทรเลยเราจะประกาศชื่ออย่างเดียว
ทิ้งไปเลยครับผม
เราจะให้โอกาสพ่อค้าแม่ค้าเรา
ครับผม
ดีไหม นะฮะให้โอกาสพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้าที่อยู่ในนี้
ครับผม
นะครับ เราจะประกาศชื่อเลยถ้าไม่มีชื่ออยู่เราไม่โทรเลยนะ
ครับได้ครับผม
เราประกาศชื่อไม่มีจับใหม่เลย
โอเคครับผม
ไม่มีจับใหม่เลย
ได้ครับเพราะทองวงนั้นเป็นของพี่สิงห์
โอเคไหม เอาอย่างนี้โอเคไหม
โอเคไหมคะ
โอเค
ขอเค้กขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอเสียงนะครับผม
ขอเสียงดังๆด้วยกรี๊ดด้วยกรี๊ดแล้ว สุดยอดครับที่นี่น่ารักมาก
พร้อมยังฮะ โอ้เสียงเบาไม่จับเลยพร้อมยังครับผม หนึ่ง
เดี๋ยวมาครบก่อนนะเดี๋ยวมาให้ครบก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเสียโอกาสเอาเป็นว่า
ยัง ครับผม
คนที่เขียนชื่อใส่ไว้แล้วไม่มาถือว่าสละสิทธิ์เลยนะถ้าไม่นั่งอยู่ตรงนี้นะ
ได้ครับ
นั่งหรือยืนก็ได้อยู่ตรงเนี้ยพอประกาศชื่อเสร็จปุ๊บ
ครับผม
จะตะโกนเลยนะว่าใช่ ถ้าเอานี้ก่อนนะซ่า
ครับ
ไอ้แจ๊ด
ครับ
ถ้าอ่านชื่อไม่ออก ก็โยนทิ้งเลยนะ
โอเคได้ครับผม
เอางี้ดีกว่า
ใครนะฮะที่เขียนลายมือตวัดแล้วผมอ่านไม่ออกนะท่านคือผู้โชคร้ายในค่ำคืนนี้ครับผม
ไม่แต่ถ้าอ่านไม่ออกแต่ถ้าขึ้นชื่อมาแล้วอ่านนามสกุลไม่ออกถ้าไม่รู้ว่าเป็นชื่อตัวเอง
มาเลย
ก็มาเลยถ้าบัตรประชาชนตรงใช่เลย
ครับผม
เอางี้
แต่มีข้อแม้นะถ้ารู้ว่าชื่อตัวเองเฮมาดังๆนะครับผมเฮเลยนะยัง โอ้ยังไม่ได้เลยแม่
เห็นไหม
ไปซ้อมไว้ก่อน
รีบจริงจ้ะ
เห็นไหมนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจับรางวัลทองคำแล้วคนนั่งเต็มหน้าเวทีเรา
ครับผม
โอเคป่ะ เอาเลยไหม
พร้อมยังฮะ
พี่ซ่า
พร้อมยังครับผม พร้อมยังฮะ ไม่ผมยังไม่พร้อมจับครับผม
<laughs> ผมจะเป็นคนให้โชค นะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นลูกค้าแล้วก็ ผู้ประกอบการ SME ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับผมจะจับและผมจะให้แอดเป็นคนอ่าน
ได้ครับผม
นะครับเอาตามข้อตกลง
เบอร์โทรไม่ต้องเลยใช่ไหมฮะ
เบอร์โทรไม่ต้องอ่านชื่ออย่างเดียว
พี่คืนครับผม เดี๋ยวเมียเดี๋ยวกิ๊กพี่โทรมาฮะ
มันจะเป็นบทเรียนสอนคนที่โคราชกับที่ไหนนะที่พะเยา
ครับ
พะเยานี่โอ้โหประมาณอ่านประมาณเกือบ10
โอ้ใช่ครับผมโอ้นานมากฮะกว่าจะได้ครับผม
แล้วเราโทรตามด้วยแต่ครั้งนี้เราจะไม่โทรตามเราจะเอาคนที่นั่งอยู่ในที่นี้เท่านั้น
ครับ ครับผม
แจก
ยัง แม่แค่นี้ก็เรียกเสียงหัวเราะได้ เอ้า รางวัลนี้นะครับผม เพศที่ผู้ชายหมดสิทธิ์ ประกาศเลยมันจะดูไม่ระทึก นามสกุล ขึ้นต้นด้วยจอจาน
มีใครนามสกุลที่ได้จะจำไหม
เบอร์โทรศัพท์ ลงท้ายด้วยเลข9มีใครเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลข9ยกมือหน่อยฮะ อ่านแล้วนะอ่านแล้วนะตาดนตรีฮะ สสิพิมล จินจำครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่นั่งอยู่หน้าเวทีไม่ได้
โอ้น่าเสียดายครับผมท่านไม่ได้นั่งอยู่หน้าเวทีฮะ
เป็นข้อตกลงถูกไหมเราคุยกันแล้วใช่ไหม
โอ้ยน่าเสียดายครับผม
เอาอย่างนี้ก็เราคุยกันแล้วนี่ หรือยังไงพี่น้องโอเคไหมถ้าให้ก็ให้เลยนะ
เดี๋ยวตีตายเลย
ให้เลยใช่ไหมใครบอกให้เลยยกมือหน่อย
ขึ้นมา โอเคให้มา
มานี่ขึ้นมาก่อนทำไมขึ้นมานั่งไม่มาหน้าเวทีเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยว พี่สิงห์ฮะพี่สิงห์ฮะ
ครับ
ตอนที่อ่านชื่อ ดีใจเหมือนได้ผัวไงก็ไม่รู้ แม่
เห็นไหมล่ะ คืออย่างนี้คือ อะไรนะ สามเพลง คือเมื่อสักครู่เนี่ยทุกคนได้ฟังพร้อมกันเนาะให้มานั่งหน้าเวที
ครับ ครับ
จะเป็นใครก็แล้วแต่ซึ่งผมก็ได้พูดออกไปแล้วว่าถ้าไม่อยู่นะไม่มานั่งอยู่หน้าเวทีคือสละสิทธิ์ถูกปะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขอมติจากทุกคนว่าจะให้หรือไม่ให้เพราะเขาก็อยู่ในงานแต่เขาไม่มาอยู่หน้าเวที
ครับผม
อันนี้ต้องยอมรับนะคือต้องยอมรับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แม่ค้าทั้งหมดก็เก็บของอยู่เหมือนกัน แต่คนก็ออกมานั่ง ก็ถามเจ้าตัว จะสละสิทธิ์ไหม ถ้าเขาไม่ให้จะสละสิทธิ์ไหม
ให้ไปเถอะเขาดีใจแล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้คือเอาอย่างนี้ไม่เป็นไร นะครับ เรา ขอมติดีกว่าเนาะเพราะว่าถือว่าเขาอยู่ในงานแต่เหตุผลคือผมพูดออกไปแล้ว
ครับผม
นะครับว่าต้องมานั่งอยู่หน้างานเพราะทุกคนก็มานั่งอยู่หน้างานทั้งหมด
ครับ
นะฮะเพราะคนส่วนใหญ่ เอาอย่างเงี้ยทั้งหมดอ่ะใครที่ไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่ได้อยู่หน้างาน ไม่ให้ยกมือ ใครไม่ให้ยกมือ แสดงว่าน้อยมากเพราะฉะนั้นใครให้เขายกมือ ยกมือมากกว่าที่ไม่ยกมือคือไม่มีสิทธิ์ออกเสียง นะครับ ก็แสดงให้ถูกไหมครับ
ครับผม
ถ้าให้โอเคถ้าให้ก็คือให้เพราะว่าผมต้องการเสียงส่วนมาก
อ่าฮะ
ว่ายังไงก็อยู่ในงานก็เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ครับ
พูดสักนิดนึงทำไมไม่ออกมายืนหน้าเวที ไม่ใช่ก็ขอบคุณเขา
พูดเลยครับผมพี่มีอะไรพูดเลยนะครับพี่เป็นผู้โชคดีนะครับคืนนี้นะฮะ
เดี๋ยวดูบัตรก่อน
ดูดีใจจนลืมบัตรประชาชนแล้วตายแล้ว
ไปเอาบัตรมา
ให้โอกาส10 วิครับผม
ถ้าไม่มีบัตรอีกไม่ได้นะ
ไปเอาบัตรมา
ครับผม
ถ้าบัตรไม่มีก็เอาผัวมา
เอามาทำอะไรครับพี่ซ่า
เอามาให้เป็นผัวกูนี่แหละ
ว้าย ขอดูหน่อยฮะ
โอ้กระเป๋าน่ารักด้วยเหมาะกับหุ่นมากฮะ Lady Nobody
ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องรีบครับผมได้ทองแล้วไม่ต้องรีบครับผม
เขาคือผู้โชคดีที่
มาขายอะไรฮะ
ต้าไอ
ผมโคตรชัดเลยครับผมชื่ออะไรฮะเนี่ย
ข้างหลัง
อ๋อไม่ใช่ละโอ้โหแหมขอบคุณสำหรับคุณแหมรักจริงเชียว
ชื่อ
โอ้โห เต็มยศเลยครับผม
เหรอ
โอ้โห
มีสองใบด้วย
มีสองอันแรกใบขับขี่ฮะ
อ้าว
โอ้ ว่าที่ร้อยตำรวจหญิงด้วย
อ้าวโอ้ตายละอย่าจับตัวเองนะ
ฮะ
ว่าที่ร้อยตรี
ใช่ครับผมชื่อใช่ฮะ ชื่อใช่เลยครับผม ครับผม
อ้าว เอาป้ายไปไหนป้าย
ป้ายเดินหนีไปซะแล้ว
เอาป้ายเดินหนีไว้ ทุเรศ มา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่แล้วนะ
ใช่ฮะ
โอเคครับ มาดูมา
เสียงปรบมือ ขอบคุณผู้โชคดีนะครับคืนนี้หน่อยครับผม
โอเคพูดนิดนึง
รู้สึกยังไงฮะรู้สึกว่าได้อันนี้ รู้สึกยังไงฮะ
ค่ะ เออ พูดไม่ออกเลย ขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านเลยนะคะที่แบบมีให้แล้วก็ โอ้ให้โอกาสหนูได้ รับรางวัลนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้โห
ครับต้องขอโทษแทนด้วยที่ไม่ได้ออกมาตั้งแต่แรก อันนี้คือ ใบประกันผมว่าเอาให้เห็นดีกว่าให้เห็นเลยพี่เห็นอะไร
อันนี้นะฮะคือการให้จริงๆมอบให้จริงๆนะครับผมไม่มีตบตานะฮะ
ปรบมือและส่งเสียงให้ผู้โชคดีในคืนนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับพี่สินปิดงานหน่อย
ครับผม
ก็ขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านนะครับผมเอง นะฮะในฐานะตัวแทนของท่านประธานจัดงานท่านประธานรติบุตรกระโทกนะฮะในฐานะที่ผมเป็นประธาน เป็นหัวหน้าโครงการจัดงานครั้งนี้ ต้องขอบคุณผู้ประกอบการ SME จังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ผู้ประกอบการ SME ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้จนครบนะครับทั้ง3วัน แล้วก็ที่ลำปางนี้เป็นที่ที่มีคนเดินมากที่สุดนะตั้งแต่ผมจัดมา
ครับ
บูธก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ250แต่มีคนเดินเยอะที่สุดเยอะกว่าโคราช
ครับผม
นะโคราชมี300กว่าบูธคนเดินก็แน่นเหมือนกันแต่ความหนาแน่นจะสู้ที่นี่ไม่ได้เปรียบกับจำนวนบูธนะครับต้องขอบคุณทุกท่านก็วันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพและโชคดีหวังว่าจะไปพบกันอีกนะครับที่พัทลุง
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ที่ขอนแก่นแล้วก็หนองคาย
ครับผม
ในสัปดาห์ต่อๆไป
ครับ
นะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณนักดนตรีขอบคุณนักร้องนักดนตรีนักแสดงทุกท่านแล้วก็ต้องขอบคุณห้างเซ็นทรัลที่ให้โอกาสเรามาใช้พื้นที่
ครับผม ครับ ครับ
ในวันนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะงานนี้เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีสสว
ครับผม
นะครับต้องขอบคุณสสวนะครับที่ให้โอกาสสมาพันธ์ SME ไทยนะครับเป็นหน่วยร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมเสียงปรบมือให้กับตัวเองดังๆหนึ่งทีครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฟังเพลง SME จากพี่แอดคาราบาวปิดท้ายรายการ
เมื่อคนไทยไม่ยอมแพ้คนอื่น
ในค่ำคืนแห่งความสุขวันนี้ที่
เราก็สามารถยืนบนขาตนเองได้แค่เรียนจบรับจ้างเขาลำไป
หน้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง ขอบคุณทุกท่าน แจ๊สชวนลื่นอาภพรนครโคราช
จะใหญ่แค่ไหนก็มนุษย์เงินเดือน
จินตลา
เอาความรู้เปลี่ยนเป็นความฝันเป็นผู้ประกอบการ
ภูนก้อยอีทปงลางสะอื้นและ ต้นตำรับพันหน้าซ่ามาวอ
SME ที่ไม่เพื่อนความสำเร็จมีโอกาสมาเยือนช่วยกันขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจไทย
สวัสดีครับ
วิสาหกิจทุกชนิดมีคุณค่าขายข้าวแกงตัดเย็บผ้าปั้นหม้อทอไหม พัฒนาจากเล็กไปสู่ใหญ่คิดประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆแปลงปัญญาเป็นทุนเพราะ SME คู่คนไทยมาช้านานขยายโตเป็นโรงงานรัฐบาลพร้อมเกื้อหนุนวิถีชีวิต SME นั้นมีคุณนำทางชาติไทย
ครับวันนี้ เป็นไงครับวันนี้คุณกระแต
สนุกค่ะสนุกมากค่ะ
ครับ
เอาแจ๊ดด้วยแจ๊ดไปนะ
ค
มีความสุขค่ะวันนี้
เดี๋ยวเรียกแจ๊ดก่อน
งานเสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะ
ำคืนนี้
ที่ เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ลาด ไม่ใช่
<laughs>
เซ็นทรัล
accent ต้องให้ได้เลย
เซ็นทรัลลำปาง
เซ็นทรัล เซ็นทรัลลำปาง
ค่ะ
อ่า
เซ็นทรัลมีหลายสาขาแล้วเราไปทุกเซ็นทรัลนะคะ ก็เลยงงนิดนึง
<laughs> วันนี้วันสุดท้าย
ค่ะแม่คงแม่ค้าน่ารักมากค่ะที่นี่ค่ะ
เสร็จจากงานนี้
ค่ะ เราจะไปที่พัทลุงค่ะ
อ้าวลิซ่ามาแล้วนี่บรมครู
สวัสดีครับ วันนี้
ใช่
ไม่ต้องล้อเลียนหน้าเหมือนพ่อดมเลยแต่ว่าลูกชายไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาครับ
ครับ
ค่ะ
คุณแจ๊สชวนลื่น
ค่ะ
วันนี้เราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อย
เสร็จแล้วมีความสุขมากครับที่ลำปางเนี่ยไปด้วยดีครับ
ค่ะ
ที่นี่อุ่นหนาฝาคั่ง
ครับ
ค่ะ
คนจับจ่ายขายของเยอะ
ค่ะพ่อค้าแม่ขายเยอะแยะเลยค่ะน่ารัก
นะครับ เยอะมากครับผมครับ
ครับ
มากด้วยนะคะ
ครับ
ก็มีอะไรฝากท่านพี่น้องฝากพี่น้องชาวลำปาง
ฝากไปด้วยครับก็ ฝากพี่น้องชาวลำปางว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเราย้อนกลับมาใหม่ก็ อยากให้ต้อนรับ ยิ่งกว่าเก่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ประทับใจไหมครับประทับใจไหมครับ
มาแจ๊ดมา
ประทับใจชาวลำปางเจ้า
ครับ
ลำปางหนา
ลำปางหนาเจ้า
ครับ
มาละแจ๊ดชวนลื่น
ถ้ามีโอกาสจะปิกมือไหมเนอะ
อ้าวคุณแจ็คบอกท่านผู้ชมหน่อย
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับเป็นวันสุดท้ายครับผมบรรยากาศดีมากครับผมชาวลำปางต้อนรับเราดีมากครับผมแล้วก็ภายในงานคึกคืนมากครับผม
เป็นไง คุณพ่อดมมาหาลูกหน่อย
หน้าคล้ายกันด้วยนะเนี่ย
ครับผม
<laughs>
ก็ในความรู้สึกนะครับผมถ้ามีโอกาสหน้านะฮะ จะมาเยือนแน่นอนครับพี่น้องลำปางครับผม ในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับเซ็นทรัล
เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง
ครับผมแล้วก็กิจกรรมของ SME ครับผมครับ
SMD สสว
ที่ให้โอกาสพวกเรามา แสดงความสามารถแสดงความสนุกให้กับพี่น้องชาวลำปางในค่ำคืนนี้ครับผม ถ้าโอกาสหน้านะฮะถ้ามีโอกาสอีกนะฮะพวกเราขอมารับใช้พวกท่านอีก
ครับ
ครั้งครับผมสำหรับโอกาสนี้นะฮะพวกเราลาไปก่อนครับผมขอบคุณคร
ประทับใจัครับลำปางสวัสดีครับ
บ ครับผม